แล้วแต่มึงแซงด้วยก็ได้
311โอ้แล้วขาดงขาดงโอ้ขาดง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 
คันนี้ซ้อนสามครับผม
บิ๊กออฟชีวิตชีวิต
อ่า
และอาร์ม และ
Unlimited time to flow,
บิ๊ กกอฟอาร์ม ครับ
unlimited high to low,
เดี๋ยว
unlimited eyes looking right into the golden glow,
เออ
unlimited bird's eye view,
311กลับบ้านครับ
can finally see, unlimited times that I make myself a memory.
ผม คัน เออ คันข้างหน้ามี รถของบี้กับคิงครับผม ส่วนคันนี้มีโค้ดกับฟุกเอ้ยโค้ดกับฟุก คันนี้ก็ เต้กับ
And if I couldn't have had a chance, I wouldn't be the only one.
ไอครับ เต้กับไอครับผม
Unlimited time to fight the light and have a little fun, to knock above the rest.
วายเราแซงแล้ว
Unlimited time to test the booty
เรา รอพวกนั้นให้แซงก็ได้
poses looking at me nonetheless.
โอ้เราเป็นหัวหน้าขบวน เกียนที่กา
Wide awake, I'm only
ขับไป
believing.
เดี๋ยวเรา
Wide awake,
รอ
I'm falling.
ขับช้าครับ รอพวกนั้นมาแซง
Wide awake, I'm turning,
ที่พักกูถ่ายไปเรื่อย
I'm feeling, yeah.
เออ
Wide awake, I'm all
So my dad's like, "What are you doing with your life, Bobby?" And I'm like,
เสียงมาแล้วครับผมเสียงมาแล้ว
"Don't you worry about it. It's none of your business. I know exactly what I'm doing."
ไม่แดกหรอก
<laughs>
รถแดกครับ ผม
Unlimited black and white, unlimited time to fight,
รถแดกนะ ครับผม
unlimited reasons that I know that I'm not always right. But if I had to wonder if dynamite is always red, then that's a silly question sinking in my silly head.
ก็โอ้
So board the rolling train, unlimited time to play.
ย บักโดงบัก ควย บักโดงบัก ควย
And if I'm looking close enough, I'll face it either way.
ดูนิ้ว ลองหาพ่อง
Burst and blades of light, I merge now and take a flight. Unlimited ways to stay the same, I know you never change.
แม่งบีบกูส้นตีนกูไม่โดนแล้ว
Yeah.
มึงตายแน่มึงจอดตรงนี้
I know you never change.
ขาลง เฮ้ยเฮ้ย
I know you never change.
เฮ้ยเฮ้ย เออ รถเยอะ ควย เอาตาก็มาด้วยเว้ยตา
Wide awake,
เอาตั้งมาจากไหน
ก็มา
I'm only believing.
วะ
Wide awake, I'm falling. Wide awake,
ทำไมพวกนี้ออกกล้องบ่อยจังวะ
I'm turning,
เมื่อกี้ตาครับตา
I'm feeling, yeah. Wide awake,
ไม่อายคน
I'm all in.
โอ้อายจัง
Wide awake,
ตามหมดได้
yeah. Wide awake,
กำลังจะหมดแล้ว
I'm falling. Wide awake, yeah. Wide awake, I'm all in.
ขอให้ยอมปล่อยเธอไปกับเขา
ติดไฟแดงแล้วนะ
จากนี้ ไม่อยากจะร้องน้ำตาฉันไหล หน้านี้ขนมนี่หว่า
เฮ้ยต่อ
โอ้
ไอ้ดง
โอ้โห โอ้โห
ไอ้ดง
เฮ้ยคุยกับกล้องหน่อยคุยกับกล้องหน่อย
เฮ้ยทักทายกล้องหน่อย
สองนิ้ว
ไอ้ดงไอ้เหี้ยกูเสียเปรียบกูอัดสาม
ไอ้ดง เออว่ากูสามคน
เออไปกับต้าหน่อย
เออ
ไปกับต้าหน่อย
ไม่ไปหน้าโรงเรียนพวกนี้ เออ ไปหน้าโรงเรียนแล้วค่อย
น้ำมันจะหมดแล้วไอ้สัตว์
เปิดประตูลงกับพวกนี้ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เดี๋ยวกูเกาะก่อน กูเกาะก่อน ดูครับดูเกาะ
ยกล้ออยู่ต้ายกล้ออยู่ป่ะ
ไม่รอทางนู้นอีกรอทางนู้นอีก กูเข้าใจความรู้สึกของเด็กแว้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้ขี้โกงดิถอยมาดิ ตรงน้ำต้องเหรอ
แม่ง เตรียมตัวเตรียมตัว
ไอ้ลุยกูอ่ะจะขอก่อนแต่ไอ้ลุย
กูก่อนนี่อยู่
มาต่อนี้ผมไม่เป็น
เฮ้ยนาน
ระหว่างขับรถฉันหมดแรง ไม่มีเหลือไม่มีแม้แรงระหว่างขับรถฉันหมดแรงเมื่อเบาะด้านซ้ายไม่มีเธอให้แล ทบทวนเรื่องราวจากลารักที่มันผ่านมาจางหายไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปค้างและคาในใจอย่างนั้น ระหว่างที่ฉันหมุนพวงมาลัยขับไปรักที่โดนทำร้ายต้องทำอย่างไรต่อไปรักที่ตายไปแล้วจะทนอย่างไรต่อไปเหลือแค่เพียงความรักที่ต้องจากลา ระหว่างขับรถฉันปิดตา เพื่อมองหา สิ่งที่หาย ไประหว่างขับรถฉันปวดใจ ไม่อาจยอมรับความเหงาที่ข้างใน ทบทวนเรื่องราวจากลารักที่มันผ่านมาจางหายไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปยังค้างและคาในใจอย่างนั้น และต่อให้ฉันมันพุ่งมาไล่ขับไปรักที่โดนทำร้ายต้องทำอย่างไรต่อไปรักที่ตายไปแล้วจะทนอย่างไรต่อไปเหลือแค่เพียงความรักที่ต้องจากลา หมุนพวงมาลัยขับไปรักที่โดนทำร้ายต้องทำอย่างไรต่อไปกับรักที่ตายไปแล้วจะทนอย่างไรต่อไปเธอทิ้งฉันไปและไม่มีวันกลับมา ทบทวนเรื่องราวจากลารักที่มันผ่านมาจางหายไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปยังค้างและคาในใจอย่างนั้น และต่อให้ฉันมันพุ่งมาไล่ขับไปรักที่โดนทำร้ายต้องทำอย่างไรต่อไปรักที่ตายไปแล้วจะทนอย่างไรต่อไปเหลือแค่เพียงความรักที่ต้องจากลา หมุนพวงมาลัยขับไปรักที่โดนทำร้ายต้องทำอย่างไรต่อไปกับรักที่ตายไปแล้วจะทนอย่างไรต่อไปเธอทิ้งฉันไปและไม่มีวันกลับมา
เฮ้ยกูอยากไปขี่มอไซค์1,000 โลอ่ะ ไม่ทันแล้วมันขี่มาเลย
ขณะจอดรถฉันหมดแรง และใจของฉัน
พวกนั้นมองไม่เห็นเลยสองคนนั้นสองคันน่ะ
กำลังจะสิ้นแรง
สองคัน เหลือบักเตอร์กับบักโค้ด
กูน้ำมันอะไรเหรอ
ไป ไป
มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวันไม่ห่างไกลสวย งาม
ถ่ายไป
โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันนี้จะวันไหนจะไขว่และคว้ามา
ไม่เข้าโรงเรียนใช่ไหม ไม่รออยู่ข้างหน้า
กว่าพวกนั้นจะมานาน
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีน
นี่เลยว้าว
ให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้ง และต้องเจ็บอีกครั้ง No No
เบียมติด ไม่กูจะไปบ้านก๊อฟต่อ
ไปทำไม
รอให้บอกฟุกฟุ้งจะกลับ เออเดี๋ยวรอบักต้าก่อน
ต้ามันไปส่งต้าไปส่งบักอามแล้วมันก็จะกลับเลยไม่ใช่เหรอ
ต้าไปส่งอามันจะกลับมานี่ มันจะกลับมานี่อยู่
กลับมาทำไม
ไปให้สุด
เฮ้ย
ไม่ถ่ายกูเลยบ้านอยู่ไหน
ฟุก ถามความรู้สึกที่เป็นเด็กแว้นหน่อยวันนี้
เฮ้ยถามกูเลยเดี๋ยว
ก็สนุกดีนะขับรถเล่นตอนกลางคืนเอ้ยยังตอนเย็นๆ
ตามกูหน่อยตามกูหน่อย
เขาเข้าใจความรู้สึกเด็กแว้นไหมเอ้ยเด็กแว้นไหม
เข้าใจมันสนุกดีนะขับรถเล่นตอนกลางคืนในเมืองเนี่ยไฟมันสวยไฟมันสวย
นี่มันกลางคืนแล้วไรสัตว์
เฮฮากับเพื่อนมีความสุขจริงๆครับอาจจะเป็นวันสุดท้ายแต่รสชาติต้องการ
เฮ้ยโรงเรียนเราไม่ต้องกลัว แล้ว
อยากไปขี่มอไซค์พันโล
โคตรมันเลยโอ้ยเจอพี่บ๊อบบี้ขี่โคตรคุย
ขนาดยังไม่ได้ขี่พันโล
แอลกอฮอล์มันแรงเกินไป
ยังไง
บ๊อบบี้ขี่
ความรู้สึกเด็กแว้น
รู้สึกก็ดีครับ
<laughs>
รู้สึกว่ารำคาญนี่
เออบักตา <laughs> เตอร์ครับ
ครับ
ความรู้สึกวันนี้ครับ
เอ้ยบักต้ากลับปะ กลับบ้านต้องโดนแม่ด่าแน่ๆเลย
รู้สึกดีมากแล้วก็เจ็บตูดมากเลยครับบักหานี่ขับรถได้เหี้ยมาก
<laughs>
ไม่ได้เหี้ยครับยกล้อ
เออ
ผมไม่ได้กะยกล้อมันยกเองมันหนัก
หนักบักอาม ถ่ายไปอีกแป๊บหนึ่ง การแต่งตัวครับแม่งโอ้แต่เกือบนี่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วไม่มีเกือบแตะ
ตีแต่ละคนมีอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นี่ บ้ากลับบ้านวะ
รีบไปไหน
เดี๋ยวดู
ดูอะไรล่ะ
ดูผีมั้งไอ้สัตว์
เออ
ไม่วะ
เป็นไง
คงไม่มีที่ไหน
เป็นไงตากล้อง ดูตากล้อง ดูหน้าตากล้อง เป็นไงสภาพเด็กแว้น
ดูผมเอาครับดูผมเอา
ไม่เห็นครับ ขอใกล้ๆนะครับ สภาพผมแว้นทั่วเมือง
หยงเรียบ
ครับ ดูสภาพแต่ละคนนี่น่าจะแบบเดินไม่ตรงเลยทีเดียวครับ
เข้าใจความรู้สึกเด็กแว้นนะ
เอางี้ไหมไปส่งต้าแล้วอ้อมไปบ้านไอ้เฮียนี่ก็ไปส่งอยู่นั่นแหละ ครับ นี่คือการทะเลาะกันของเพื่อน หน้าตาแต่ละคนนี่แบบเพิ่งดู
วันนี้นะคือกรุงเทพมหานคร อธิบายให้เขาเข้าใจ
นี่ครับคนหล่อคนหล่อกินฟูมูล
วันนี้นะคือ
เป็ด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 
ไปตาโชคดีตา
บ๊ายบาย
ที่เรียกว่าดีขี่จักรยานแถวบ้านยายแม่เคยพาไปเขาดิน
กินเบียร์ต่อกินเนื้อย่างต่อไป
พระลูกจงนับถือท่านไว้นะลูกฝังความเป็นไทยไว้ในใจของเด็กน้อยเพราะผมนั้นรุ่น8ตอนที่จบจาก
ต้องถือเสื้อหนาว
แต่ผมก็เป็นศิลปิน
เฮ้ยใครก็ได้ใส่
ลำกินอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองที่คนไม่หลับนอนนี่คือเมืองที่ช้างเดินเมืองที่ตึกนั้นสูงลับฟ้าเมืองที่คนต้องกลับมาเยือนถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเมืองที่คนนั้นมีน้ำใจถึงคุณไม่ใช่คนไทยความเพื่อเพื่อแผ่นั้นฝังอยู่ข้างใน
ทำไมไม่ออกมาวะ
ได้ให้ผมไม่ love this city พวกเรานั้นรวมใจถ้าเกิดอะไรใน this city ผมนั้นภูมิใจเป็นคนไทยใน this city เกิดแก่เจ็บตายอยู่ใน Bangkok City
วันนี้นะคือกรุงเทพมหานคร
Let the whole
อธิบายให้เขาเข้าใจ Yeah วันนี้นะคือมหานครของคนไทย
Welcome everybody to Bangkok City.
ขากลับ
Hey, ladies and gentlemen, it's Bangkok City. That's right, it's กรุงเทพ Yeah. มหานครเมืองแห่งสวรรค์สยามสาทรคือเมืองในฝัน เมืองไทยเมืองยิ้มนั่นแหละคือคำขวัญ เมืองเทพเมืองทองพระอัศจรรย์ไม่มีใครมาแยกรักเราจากมัน
เอาบักปี้จะไปไหน
สวนลุมนั่นคือความผูกพันสยามสามย่านที่เราเคยเจอกันสุขุมวิททองหล่อ That's why we having fun ลาดพร้าวรัชดา on tour แทบทุกวันข้าวสารสนามหลวงคือค่ายประชาธิปไตยและดำเนินเมืองที่คนเดินถือธงชัยกรุงเทพรัตนโกสินทร์นั้นอยู่ในใจจะที่ไหนเพื่อจะไปก็คิดถึงแต่เมืองไทยครับเข้ามาไม่มีใครจะเทียบเท่า all day all night จะยืนขึ้นสรรเสริญแดนไทยกรุ
เลี้ยวไม่มีเลย ไอ้เลี้ยวไม่เปิดไอ้สัตว์ กูรับโทรศัพท์ก่อน ครับ กำลังขับ ออกมาแล้ว มองไม่เห็นมองไม่เห็นมันมืด เห็นอยู่แต่มันมืด เออนั่นแหละ
ไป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 มึงก็แซงไปดิ จุดหมายเดียวกันนะ
อธิบายให้เขาเข้าใจ
ไฟรถบังเกอร์ขึ้นน้อยเหรอวะ
วันนี้คือมหานครของคนไทย
มึงจะถ่ายถึงไหนมึงยังไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย
กูถ่าย
8โมงเช้า6โมงเย็น where everything stops then it begins in Bangkok City, this city of mine.
วิดีโอสุดท้ายเหรอ
รอยยิ้มของคนไทยแล้วเข้ามาเกรงใจ And we're very polite.
ตึงโต๊ะ ตึงตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
RCA ทองหล่อเอกมัยเว
เฮ้ย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่หว่า
เก็บจุด
ตึง ตึงตึงตึง
and food 24ชั่วโมง depends what you like. เข้ามาไก่ประตูน้ำ go and get you a bite. มวยท้า go and catch you a fight. ลูกพลีลาดำเนินสถานที่ที่คุณบอกมอเตอร์ไซค์หรือแท็กซี่ให้ไป เที่ยวประเทศไทย เที่ยวให้สนุกและให้สบายใจ
ได้แค่
มหานครของเราที่พึ่งของเราไม่ได้เกิดแต่ที่ตายของเรา I represent for my city.
อะไรวะ อยากจะ
I'm proud of my city. Put it down for my city now. Let's go.
วันนี้คือกรุงเทพมหานคร อธิบายให้เขาเข้าใจ วันนี้คือมหานครของคนไทย
Welcome everybody to Bangkok City. Hey, ladies and gentlemen of Bangkok City. Yeah.
ฉันขอให้เธอจำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามัน
คงไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้านเรา
มึงเลี้ยงไหมล่ะ
ไม่มีดินแดนใด It's Bangkok City.
รู้สึกปวดแขนละ
One more time, let's go, let's go. Nothing on my mind, I'm busy all the time. มีอะไรให้นักสมองก็ปล่อยให้มันละลาย 'Cause I'm feeling good, yo, I'm feeling real good. 'Cause I'm feeling good, yo, I'm feeling real good. Nothing on my mind.